สวัสดีพี่น้องสุภูสุคน มื้อนี้แม่น้อยพามาส้มหิมะตกพี่น้อง ตกเบิดมือเบิดเว้นละพี่น้องเอ้ยหิมะพี่นี่หนาวก็หนาว เอ้ยบ่ได้สิหูดสิบ หูดสิบหูดสิบ หนาวหนาวพี่น้องหนาวประเทศออสเตรเลียว่าประเทศเวียดนามเลยค่ะเด้อหิมะตกดูพี่น้อง ข้าวอากาศก็เบิดเลย ตอนยิ่งตกอยู่ดิพี่น้องเนาะ เออฟาดหิมะใส่หัวกัน ดู <laughs> พากันเก็บของมาจะไปซื้อของในวินพี่น้อง ในเวียนนา ขนของขนของพนักงานขนของ ลูกสาวขนของออกจากรถพี่น้องมาแต่ไปซื้อของร้านไทยร้านเวียดนามร้านอินเดีย ไปซื้อไปซื้อข้าวเหนียวมาไว้จะกินพี่น้องตุน ซื้อข้าวเหนียวไว้จะกินตุนนู่น แบกกระสอบข้าวสอบนึง <laughs> กินได้หมดปีศาจ <laughs> หนาวพี่น้องหนาว โอ้หิมะเข้าตา หนาวเฮียง มึงด้วยนะอันน่าเอาเนี่ยมา ฮะ มึงขั้นใดเมื่อวานเอาขั้นเอาอันเอาน้ำแข็งออกจากอันขั้นใดพี่น้องน้ำแข็ง โอ้ยหนาวเฮียง เปิด หนาวหนาวพี่น้อง ตกบ่เลิกบ่แล้วหิมะปีนี้ปีนี้หิมะตกดีฝนก็สิดีพี่น้อง ตกได้ตกดีมันหิมะมื้อนี้ปีนี้ ตกแล้วแล้วบัดก็บัดนี้น้ำหนาฮ้อนมันก็ฝนตกบัดนี้ ตกดีเป็นหยังบัดนี้ ไปแล้วจ้ะพี่น้องสุผู้สุคน ไปแล้วจ้าบ๊ายบายหนาวแห้ง สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนยามมื้อเช้าตอนนี้ประมาณ เจ็ดโมงเช้า Morgen Morgen พี่น้องประวัติศาสตร์ประเทศออสเตรีย เป็นน้ำแข็ง เป็นน้ำแข็งอยู่หนทางยางบ่ได้พี่น้องต้องใส่ ไอเหลาเฟนแล้วพี่น้อง มึง นักป่า เก็ตสกีแล้วพี่น้อง เป็นเก็ตสกีอยู่หนทางเลยพี่น้องบ่ต้องไปเล่นอยู่ สวน ไอเหลาเฟนแล้วพี่น้องมึง น้ำแข็งล้วนๆเด้อค่ะพี่น้องจ้าน้ำต่างๆเห็นบ่ น้ำแข็งเลย น้ำแข็งย่างหนาเลยพี่น้อง มินุษเด้อค่ะติดลบพี่น้อง ห้าองศา ย่ำขึ้นมาติดลบเป็นสิบพี่น้อง มึงน้ำแข็งพี่น้อง สุดยอดป่ะพี่น้อง หนาวคักพี่น้องเอ้ยมันน้ำแข็งคักๆเลยพี่น้องนี่เมืองคักๆเลยค่ะเมืองน้ำแข็งบ่แม่นแห้งหิมะทั้งน้ำแข็งเลยจ้ะมันตกแต่เมื่อวานนี่แต่เมื่อวานนี่เป็นแต่เมื่อวานนี่ตื่นขึ้นมายามมื้อเช้าก็เจ้าดีใจน้ำหนทางเป็นน้ำแข็งเอาน้ำเอาขวดน้ำไปตั้งก็เป็นน้ำแข็งจับก่อนกินบ่ได้เลยไฟฟ้าปิดโดยอัตโนมัติต้นไม้ก็เป็นน้ำแข็งแล้วจ้ะเนี่ยจับเป็นน้ำแข็งเลยนะคะตายละเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านติดนี่น้ำแข็งกุด <laughs> เพื่อนบ้านเล่นสเก็ตน้ำแข็งนะพี่น้องไปแล้วนะจ๊ะพี่น้องให้ดูบรรยากาศตอนเช้าค่ะประเทศออสเตรียเวียนนานะคะ